ขึ้นมา เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะสองแขนพับ พับ เยี่ยม เรียง one two อ่ะ ใส่ลงเยอะๆ เฮ้เฮ้ แม่ใส่ลงอ่ะโบกไป พร้อมกันอะไร ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายเก้าสิบครับเก้าสิบแม่เก้าสิบอ่ะหัวหน้าเก้าสิบ อ่ะหนึ่งอ่ะ อ่ะชูไป หัวหน้าไอ้ลูกน้องเด้อ ยิ้มด้วยแม่ คนไหนไม่คือเขากับหนูยา ยกได้ one two three four five โอเค ยังเฮ้ ย่อยืด อ่ะชูสูง ยิ้ม เฮ้เฮ้ เหนื่อยหรือยัง อ่ะต่อไป อ่ะเก้าสิบเหมือนเดิมนะอ่ะเริ่มเริ่ม
เรียนร้อยโทอนุชาตั้งพานิช นายอำเภอสูงเนินที่เคารพ กับผมนายเกรียงไกรแผนด่านกลาง สาธารณสุขอำเภอสูงเนินพร้อมด้วยพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอสูงเนินเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมเต้นแอโรบิกขยับกายสบายชีวีในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ สิ่งที่สำคัญสำหรับการดูแลสุขภาพประชาชนทุกคนก็คือการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและมีความตระหนักในการมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมเช่นการออกกำลังกายเป็นประจำซึ่งจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ ซึ่งจะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดังนั้นอำเภอสูงเนินจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมกันจัดกิจกรรมเต้นแอโรบิกขยับกายสบายชีวีในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและช่วยกระตุ้นประชาชนในอำเภอสูงเนินมีความตระหนักและเห็นประโยชน์ของการออกกำลังกายโดยการกิจกรรมในครั้งนี้มีเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดร้อย คน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอสูงเนินได้กล่าวให้กำลังใจและกล่าวเปิดกิจกรรมเต้นแอโรบิกขยับกายสบายชีวีในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
สูงเนินท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้บริหารท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับ และก็ที่สำคัญขาดไม่ได้คือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอสูงเนินและพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เอ่ออย่าง เช่นเคยเหมือนกับทุกปีที่เราได้จัดงานขึ้นนะครับ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายเป็นการเสริมสร้างร่างกาย ให้แข็งแรงมีจิตใจที่ดีนะครับและยังช่วยป้องกันโรคภัยต่างๆนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนั่นคือเป็นการสร้างความรักความสามัคคีนะครับของพวกเราชาวอำเภอสูงเนินนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับในวันนี้ก็ขอให้ท่านได้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นพลังสร้างสรรค์ชุมชนและสังคมของเราตลอดไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมเต้นแอโรบิกขยับกายสบายชีวีในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอสูงเนินเป็นอย่างสูงครับ ครับขอบพระคุณท่านรักชาติจิริวัฒนศักดิ์นะครับท่านประกาศจิริวัฒนศักดิ์นะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมวันนี้ขอบคุณผู้บริหารทุก หน่วยงาน
มามา
ปลัดอยู่ด้านซ้ายครับส่วนด้านขวาครับอำเภอครับปลัดครับปลัดอำเภอครับผู้หญิงครับผมสุดยอดเลยครับปลัดอำเภอสูงเนินเราครับผม
ว้าว ปลาโซโซปลาโซตาย อันนี้อะไรจกเหรอจกอ่ะ โอ้โหสวยงาม เยี่ยมมาก อย่าแพ้ยิ้ม
ขอเสียงให้กับนายอำเภอสูงเนินเราหน่อยแล้ว
เยี่ยม อ่ะแต่ไปด้านหลังแม่ ย่อย่อ เฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะตั้งปี แม่ กลางปีป้าย เอวเอว อ๋อ ขับมอไซค์แน่ บึ้นบึ้นซ้ายขวา อ๋อเฉียงหน้าไปด้านโน้น ยกได้ เอวอ่ะ อ๋อยักเอวด้วย ใส่ตูดแม่ใส่ตูดเฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะยักเอวครับ เหนื่อยหรือยัง หมอเหนื่อยแล้ว อ่ะทุกคน อ๋อหน้าหลังหน้าหลังอ่ะหลังหน้าหลังเออ แม่โต
เชื่อ หมอเอ็กซ์กำลังดูอยู่นะครับซ้ายและขวา
มีคนผายปอดให้ไหมเนี่ย เฮ้
เดี๋ยวจัดให้
อ๋อก้าวแล้วก็พักเล็กเธอ พักขาด้านซ้ายไป หนึ่งสองสามยกเยี่ยม หน้าหลังหน้าหน้าหลัง เอาเปลี่ยนด้าน ยกเก้ายกเก้าและ เก้าและ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ฉันเหนื่อย วัยรุ่นวัยรุ่น ยืดสูงสูง เออ ยืด ยืด อ่ะสะบัดสะบัดมือ ให้เลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ยกเข่าขวา เอามือมา เขาเลยรู้ว่ามันนอนน้อย อาตีขา ว่าไงปรบมือ โอเค